สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องแบม Channel วันนี้เราก็จะมากิน
แบม Channel มาม่าเกาหลี
เดี๋ยว มาม่าเกาหลีนะคะ นี่นะครับ อืม
ถ่ายเลยวันนี้
ถ่ายแล้วอุ้ย ชิมชิมกันเลยนะครับ ไม่เก็บแบบบ้านๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวหูข้างหา
นะครับ
อืม
กินกิน
บนเนี่ยใช้มือแมง
อร่อยคนป่าคนป่า
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านดอก ไม่ต้องย่านดอกว่าว่าไปเสียลืมกันบ่มีน้ำให้ดอก
ไม่มีน้ำนะ
มาม่าเผ็ดมาก อืม ทุกคนก็อย่าฝากอ๋อทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กำลังกำลังทำคลิป เจ้าของคลิปจักไปใส่ดอกสล้อแห่งจักหนี้ไปใส่
อืม
อันนี้ อันนี้ อันนี้ยังล่ะ สามขา สามขาถ่ายกล่อง
สองขา
ถาม เออ อืม
เผ็ด เผ็ด
ว่ากูไม่ค่อยเป็นผู้เดียว
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
อืม
กินน้ำมาก็มากินนะท่านผู้ชม
อืม
ให้นะ
น้ำเพชร ทุกคนว่าใครเผ็ดที่สุดคอมเมนต์มาเลยครับ
น้ำตาแตกแล้ว
รสชาติมันออก หวาน
จะมีเสียงเด็กน้อยรบกวนหน่อยนะ
อยู่ในป่าธรรมชาตินะครับ ในป่าธรรมชาตินะคะ
ตอนทำคลิปตอนนี้ อยู่กินในบ้าน อันนี้หนีโควิด
มากินอยู่ทุ่งนานะ
กันบ้านยังไม่ได้ทำสักสักใบนะฮะ
อีลิม
แต่ อันนี้เผ็ดมากนะฮะ
ปักไฟ
หนังมีปะวะ
น้ำไม่ซา
ทุกคนขออนุญาตนะครับไม่ไหวจริงๆ
ความเผ็ดของผม ถึงร้อยนะครับ ห้าสิบ
ของผมหนึ่งพันแล้ว
<laughs>
จะมีเสียงนะนะ มันเผ็ด
มันเที่ยง
ไก่ไก่เบิดแล้วมันน้อยเบิด
มันจะใกล้หมดแล้ว
เนี่ย
มาคำพูดร้านนะ คำพูดจัด นะครับคำสุดท้าย
คำสวดท้ายนะ
หนึ่งสองสาม อืมมันก็เพิ่มเพิ่ม เริ่ม
แต่ก็เหลือนะ
มา เริ่มเริ่ม
มา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์
แจ้
กดติดตาม
กด subscribe
แล้วกด subscribe แล้วกดติดตามเลยครับ แล้วกดกระดิ่งด้วย
ในวันนี้ก็
บายบาย
มีเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
บายบาย
บาย
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าอยากถ้าถ้าอยาก
ถ้าอยากให้เรามาทำคลิปแบบนี้อีกก็
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดติดตาม
กดติดตาม
ด้วยเยอะๆด้วยนะครับบ๊ายบาย